สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง คุณผู้ติดตามทาง YouTube นัตตี้ยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ เราจะมาซ่อม หน้าไฟ ไฟฉายคาดหน้าผากไฟฉายคาดหัว ยี่ห้อ TS 532 นะครับ <coughs> อาการ ชาร์จไม่เข้า อาการชาร์จไม่เข้านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแกะครับ แกะ น็อต4ตัว <coughs> ส่วนมากงานผมก็จะเป็นงานซ่อม ไฟฉาย คาดหน้าผากนะครับ เกษตรกรเขาใช้กันงานกันเยอะ <coughs> ใช้ จับสัตว์ ใช้กรีดยาง ใช้ ส่องสว่างโน่นนี่นั่นหลายอย่าง เป็นสิ่งที่จำเป็น ของชาวบ้าน คนทำงานในบางกอกคน ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ แต่ชาวบ้านแถว บ้านผมเขาใช้กันเยอะ เมื่อก่อนเป็นแบบน้ำ แล้วก็ ใช้หลอดแบบไส้ เสื้อขาดกางเกงขาดกันหมด พาย จับกบจับเขียด พายกรีดยาง สมัยนี้เป็น แบบ LED กันหมดนะครับ ด้านในก็จะมี วงจร ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ใช้ volume ใช้ VR ในการปรับไฟ มี ทรานซิสเตอร์1ตัวมี R 2ตัว มีแบต แล้วก็มีแจ็คสำหรับชาร์จ หลอดก็จะเป็น ขานี้จะเป็นหลอด LED นี่ขาบวกขาลบ อันนี้ไฟบวกป้อนเข้าขานี้ นะครับแล้วก็ไฟลบ เข้าขานี้มาผ่าน <coughs> R ตัวนี้ ผ่าน R ตัวนี้แล้วก็วิ่งเข้ามา R ตัวนี้ ใช้ R 2ตัวแล้วก็มาเข้าขาลบ นะครับ ส่วน R ตัวนี้ถ้าจะเป็นสวิตช์แบบ สวิตช์2 step 3 step ก็จะมา ใช้ขานี้ นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้งานเป็นมาใช้เป็นแบบ VR เป็น volume ปรับลดไฟได้ เขาบอกว่าชาร์จไม่เข้าน่าจะเป็นที่ แจ็คตัวนี้ครับ น่าจะเป็นที่แจ็คตัวนี้ มีสายขาดด้วย สายไฟบวกขาดไปเส้นหนึ่ง แล้วผมจะมาเปลี่ยนแจ็คตัวนี้นะครับ เป็นแจ็ค DC อะไรพวกนี้ส่วนมากจะมาจากจีนนะครับ <coughs> มาจากจีนผมก็สั่งจากคนจีน จะมีเซลล์คนจีนวิ่งมาส่ง อะไรทุกเดือนนะครับ ที่คนไม่ค่อยซ่อมกันก็เพราะมันหาอะไรยาก อะไรมันแถวบ้านเราไม่ค่อยมี ก็เลยคนไม่ค่อยนิยมซ่อม ผมก็เลยคิดหา อะไรที่มันซ่อมไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ก็เลยหันมา ซ่อม แบตซ่อมหน้าไฟ ทำมาได้ เกือบ10 ปีแล้วครับ น่าจะเป็น เจ้าแรกของเมืองไทยด้วยซ้ำมั้งครับ เมื่อก่อนเขา ไม่ซ่อมกันใช้แล้วทิ้ง อยู่คนเดียวก็ หาอะไรทำครับ หมายถึงอาชีพเสริม รายได้เสริมก็คือ ทำคลิปลง YouTube ครับสมัยนี้ หาเงินทาง อินเทอร์เน็ตหาเงินทางออนไลน์ มีวิธีถอดแบบที่ไม่ต้องดูดตะกั่วก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีที่ดูดตะกั่ว ใช้วิธี หัวแรงจี้ทั้งสามขาพร้อมๆกัน ตรงนี้พัดลมมันแรง รอบหนึ่ง อันนี้แบบที่ไม่ต้องใช้ ที่ดูดตะกั่วนะครับ เราก็ได้ออกมา มันเป็นเทคนิค ที่ผม เพิ่งคิดได้ประมาณ1 เดือนที่แล้ว เมื่อก่อนดูด ใช้ตัวนี้ดูดจนขี้เกียจดูด ต้องล้างต้องทำบ่อยๆ ต้องทำความสะอาดบ่อยๆแล้วก็หยอดน้ำมันด้วย นะครับ ลูกยางจะได้ ทน
รับงานดีบ่
ครับได้เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ครับ
งานดีบ่ช่วง
ว่างไหนท่าน
ว่าสิให้โหลดอัน สิ้นประโยคข่าวๆอัน แห่นาคกฐินนี่แหม
โอ้
มีหลายเวอร์ชันบ่
กันหลายอยู่แล้วครับ
จักเอาจักบาท เออ
100ครับ
ฮะ
100ครับ
ว่า
อันมีแฟลชได้มานำบ่ครับ
แปดได้มาให้ล่ะ
ครับ
เอา ห่าวๆจักหน่อย
เอาแบบห่าวๆเนาะ
เอาจังหวะ ไม่เสียตอนโหลดให้จักไปเฮ็ดเสียไส
อืม ครับ
อันเคียงเสียงมันนั่นแหมให้ช่างติ่งเฮ็ดก็บ่มีเวลาอันยามเราเปิดแฮงมันรับบ่ได้แหมเราต้องเพิ่มแอมมันขยายมันเข้าอีกบ่ เขาเปิดไปแล้วมันตัดแหม
เปิดไปแล้วตัด
ตัดแล้วอ่านมันบ่อ่านแหมหยุดจะแล้วมันจะมาอ่านใหม่จังซี่แหม
โอ้
เขาแก้จังได๋
ตอนเขาเล่นแห้งๆนี่เสียงมันแตกบ่
เราดิ้นแห้งๆนี่เสียงมันบ่จบเพลงนะ มันบ่จบเพลงว่านี่
มันตัดเองได้บ่แอ
มันตัดของมันเลยมันตัดอัตโนมัติแล้วมันจุ๊บไปเลย
มมันตัดมันบ่แอมตัด
มันตัดแอมมันตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่บัด
แต่ว่าเครื่องเล่นมันเล่นอยู่มันบ่
มันก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันตัดเสียงออกไหม้
โอ มันเป็นระบบ protect
แก้จังได๋
มันเป็นระบบ protect ก็คือ
การเฮาสิได้แง่งๆเปิดนี่นังเที่ยวเว้าไม่ยังสิก็ไปโลๆๆไม่ยังพอฟังอยู่หรอกแต่ว่า
ครับ
แฟดได้มันสิบ่อ่านเลย
อืม
จังว่างานมีแต่งานใหญ่ๆวันที่ก็ที่10นี่นะ
ครับ
อยู่นี่มีแค่สองก่อนของหมอลำของสสนี่
ครับ
เอาพินไปอยู่ของหาใส่จักเจ้ายาวจังหน่อยเพราะว่าสิแห่ออกมา
ครับ มื้อแรกยังไม่เอาเด้อเพราะว่าผมค่ายากอยู่
ได้
ครับ
เลือกเพลงให้อันหาวๆจักหน่อยยามตอนแห่นี่ล่ะ
เอาเป็น ครับเอาเป็นไล่พินไล่แห่เนาะ
ไล่พินไล่แห่นี่ความ
ครับ
แห่หากแห่
ผมสิเอาใส่จัก10อันเนาะไปเลือกเอาเนาะ
ครับ
10อัน
พอสิเลือกกดไปไล่ๆไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับครับครับ
ร้อยนึงเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเอาเบอร์ไว้ก็ได้
ครับครับ
ถ้าได้มีธุระไปได้จังสิได้โทรหากันว่าแล้วเลยมาเอา
ครับ
ยามแรกก็แวะตลาดอยู่นี่ตลอด
ครับ
093
093
251
093 251
251 0139
0139
จังส่งโทร
ออกตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ บริเวณนี้ เศษตะกั่วเข้าไป อุดตันข้างใน ถ้าไม่ทำความสะอาดบ่อยๆมันก็ ดูดไม่ค่อยขึ้น ผมใช้ น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้ในการหล่อลื่น แล้วก็ มันจะดูดได้ดีแล้วก็ รักษา ลูกยาง ตัวกลมๆนะครับ ดูดดี ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ชิ้นส่วน ต่างๆ ผมหาอะไรตัวนี้ นะครับ
เชือก
ไม่แต่ตัดเนี่ย เป็นหมวนยังไงได้ยังไง ไม่แต่แบบตัดเนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยังอยากจะเอายาว
อันจ้าดอน
จ้าดอนกับเบิร์ดไปฝังนี่ไง
ผมได้มาแล้วนะครับอะไร พวกนี้มาจากจีนนะครับ เป็นของใหม่ครับ จากโรงงานจีน เขาไม่ได้แยกขายเข้ามาเป็นแบบนี้ ผมจะถอดแบบ สไตล์ที่ไม่ต้องดูด นี่นะครับ ก็มาแทนตัวนี้ ตัวมันติดขา ดูออกก่อนนะครับ นี่คือการสะบัดตะกั่วนะ ที่หนีบที่ยึดตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้นะ ต้องใช้หนีบใช้ยึด ผมใช้ที่ ปากคีบสำหรับชาร์จแบตมาคีบ ใช้งานได้ดี ก็จะได้ตัวใหม่มาแทนละ <coughs> มาประกอบ แดงเป็นบวก นะครับมาเข้าขาบวก เข้าขาบวก แยกเป็นสองจุด ผมจะแยกเป็นสองจุดนะครับ บวกจุดนี้กับบวกจุดนี้ ลบ ก็จะแยกเป็นสองจุดจะได้ไม่ มา หยิบชนกันแบบนี้ ก็มาทดลองเปิดดู ไม่ติด คลิกที่อื่นนะครับเช็คไฟดูครับจะมีไฟไหม ไฟไม่มีนะครับ แสดงว่า แบตหมด ลองชาร์จดูครับ ชาร์จไม่เข้าแสดงว่าแบตมีปัญหา แสดงว่าแบตมีปัญหา ลองแบต ถอดแบตมาชาร์จนะครับ ส่วนมากจะ แบตก็เสื่อมกันบ่อย แบตเสื่อมบ่อย นะเรามาลองแกะดูที่แบตนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีวงจร charger วงจรควบคุมการชาร์จนะครับมี IC มี IC อยู่หลายมี IC 2ตัว เห็นเล็กๆอย่างเงี้ย มันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับควบคุมการชาร์จ จะลองวัดไฟดู หลังวงจรวัด วงจรมันจะเสียไหม วัดจุดนี้ก็ไม่มีไฟนะครับ
ไอ้พี่ จะมีหินฝนมีดวะ
มีหยัง
หินหยาบหยาบหินหยาบนะ
มีอยู่ มีอัน ธรรมดาเฮานี่บ่
มีกรีดยางมีคนมีกรีดยาง เป็นหยาบหยาบ
ชาร์จไม่เข้า แสดงว่าแบตเสื่อมนะครับแสดงว่าแบตเสื่อม
นะ
ต้องเปลี่ยนแบตใหม่
ไอ้เมียเสือ ถ้าอยู่มั้งฮะ แต่แจ็คมีคนติดตามอะไรเนี่ย
หลายอยู่
เออ
แบบนี้ว่า
ฮะ
แบบนี้ว่า
เนี่ย
นี่แบบนี้ว่า
เรื่องเขาเจ้า
เนี่ยอย่างนี้ขีดยางก็มีด
เนี่ย อีกอย่าง
มีขีดยางก็ผม
เนี่ยโอ้ยเป็นคนนี้แล้วเจ้าอยู่เนาะ
แล้วบ่บอกให้
เจ้าทักทายกันว่าพี่ ว่า นี่ คนอีก
สรุปคือ เปลี่ยนแจ็ค DC แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ